เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ DTI-1 ซึ่งเป็นระบบที่ประเทศไทยพัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือกับต่างประเทศ และมีพื้นฐานมาจากแบบ WS-1B ของจีนระบบนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวิจัย พัฒนาและผลิตยุทโธปกรณ์ด้วยตนเอง DTI-1 หรือในรุ่นที่เราจะกล่าวถึงคือ A30 เป็นระบบจรวดที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายในระยะไกลและพื้นที่กว้าง ใช้หลักการยิงแบบหลายลำกล้องเพื่อให้สามารถยิงจรวดจำนวนมากได้ภายในเวลาอันสั้น เพิ่มความสามารถในการทำลายล้างและกดดันข้าศึก ระบบนี้ใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่เป็นฐานยิง ทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและพร้อมปฏิบัติการในหลายภูมิประเทศ คุณสมบัติเด่นของ DTI 1A30 คือสามารถยิงจรวดขนาดใหญ่ที่มีระยะยิงไกลกว่า 100 กิโลเมตร และมีความแม่นยำสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆจรวดที่ใช้มีหัวรบหลายประเภท เช่นหัวรบระเบิดแรงสูงหัวรบกระจายลูกปรายหรือหัวรบเจาะเกราะเพื่อให้สามารถปรับใช้ตามภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น นอกจากความสามารถทางเทคนิคแล้วสิ่งที่สำคัญคือระบบนี้ถูกผลิตและประกอบในประเทศไทย โดยองค์การวิจัยและพัฒนาการป้องกันประเทศ DTI ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมและพันธมิตร ทำให้ไทยมีความมั่นคงด้านการจัดหาอาวุธ และลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ การพัฒนาระบบนี้ยังช่วยสร้างองค์ความรู้ ส่งเสริมบุคลากรด้านวิศวกรรมและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ DTI 1A30 ยังถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย มีการคำนวณพิกัดเป้าหมายอย่างแม่นยำผ่านระบบ GPS และคอมพิวเตอร์ทำให้สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งระบบยังมีความคล่องตัวสูง สามารถเคลื่อนย้ายเปลี่ยนตำแหน่งยิงและถอนกำลังได้ในเวลาอันสั้นเพื่อลดโอกาสถูกตอบโต้ ในแง่ยุทธศาสตร์ DTI 1A30 ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องปรามและเสริมกำลังรบของกองทัพบกไทย ทำให้สามารถปกป้องอธิปไตยของชาติและรักษาความมั่นคงในภูมิภาคได้อย่างมั่นใจ พร้อมทั้งแสดงให้ประเทศเพื่อนบ้านเห็นถึงศักยภาพด้านการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของเรา ท้ายที่สุดการมีระบบ DTI 1A30 ไม่เพียงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย เป็นความภาคภูมิใจที่เราทุกคนควรสนับสนุนและรักษาไว้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและปลอดภัยของชาติไทย จรวดของรุ่น A30 มีระยะยิงไกลกว่า 100 กิโลเมตร และรองรับหัวรบหลายประเภท เช่น หัวรบระเบิดแรงสูงสำหรับทำลายโครงสร้างและกำลังพล หัวรบกระจายลูกปรายสำหรับโจมตีพื้นที่กว้าง หรือหัวรบเจาะเกราะสำหรับเป้าหมายป้องกันแข็งแรง ความแม่นยำของจรวดได้รับการปรับปรุงด้วยระบบนำวิถีและการคำนวณพิกัดผ่าน GPS รวมถึงระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย การพัฒนา DTI 1A30 เป็นผลงานขององค์การวิจัยและพัฒนาการป้องกันประเทศ หรือ DTI ซึ่งทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรมในประเทศและพันธมิตรต่างประเทศ การประกอบและการผลิตจำนวนมากในไทยช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติ และสร้างองค์ความรู้ด้านวิศวกรรม รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน ในมิติยุทธศาสตร์ระบบนี้มอบความสามารถในการยิงสนับสนุนในระยะไกลให้กับกองทัพบกไทย สามารถใช้โจมตีเป้าหมายสำคัญของข้าศึกทั้งในเชิงป้องกันและเชิงรุก อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือในการป้องปรามที่สำคัญต่อการรักษาอธิปไตยและเสถียรภาพของประเทศ DTI 1A30 ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นของประเทศในการสร้างขีดความสามารถทางทหารด้วยตนเอง เพื่ออนาคตที่มั่นคงและปลอดภัย